สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ครับเมื่อวานก็ โอ้ ลมพายุแรงมากเลยครับผม วานตกใจมากครับเมื่อคืน เมื่อวานตอนเย็นครับ กิ่งไม้ครับ หักลงมาครับ ไม่รู้ว่าโดนน้องสมโชคหรือเปล่าครับผม ก็ร้องเสียงดังลั่นเลยครับ เมื่อวานลมแรงมากครับ แรงจนมองไม่เห็นอะไรเลยครับนะครับ กิ่งไม้ที่หัก ครับฟันก็ฟันออกแล้วครับ <coughs> เมื่อวานครับผม ช่วงตอนเย็นๆครับ ประมาณห้าหกโมง ลมแรงมากครับ นะครับ กิ่งไม้ที่หักหักลงลงมาหักลงมาตรงนี้ครับ อ๋อไม่มีร่มเลยครับน้องสมโชควันนี้ อากาศร้อนครับ ไม่มีร่มเลยกิ่งใหญ่เลยครับหัก กิ่งใหญ่หักลงมานะครับ ไม่รู้ว่าโดนน้องสมโชคหรือเปล่านะครับ เมื่อวาน ลมแรงมากครับผมพายุฤดูร้อนครับ มาจนมองไม่เห็นอะไรเลยครับเมื่อวาน ครับ กิ่งใหญ่นี่ครับ ฟันก็ฟันออกแล้วครับเนี่ย นาทีระทึกครับ นาทีระทึก นาทีระทึกครับ <coughs> ครับ น้องสมโชค โอ้ย โอ้ย <coughs> ครับ เมื่อวาน ลมแรงจนตกใจครับผม ลมแรงมาก ไม่รู้ว่า จะโดนกิ่งไม้หรือเปล่าครับได้ยินแต่เสียงร้องครับผมได้ยินแต่เสียงร้อง ควานก็หลบอยู่ในบ้านครับผม วันนี้สงสัยไม่มีไม่มีร่มแน่นอนครับ หักกิ่งใหญ่ลงเลยครับผม ทับน้องสมโชคเลยเมื่อวาน น่าจะโดนครับนิดๆ โอ้ควานดูอาการเลยครับผม เพราะว่าลมมาเร็วมากครับผม เมื่อวานลมมาเร็วมาก ตั้งหลักไม่ทันเลย ต้นกล้วยหักระเนระนาดครับ ต้นกล้วยหักระเนระนาดเลยเมื่อวานครับ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ครับผม ก็วันนี้ มาอัปเดตครับผม <coughs> น้องสมโชคไม่มีร่มแล้ววันนี้ ครับก็เลิกงามยามดี ก็ เป็นเดือนหกครับ เดือนพฤษภาครับผมเลิกงามยามดี แม่ก็ไปดูเลิกมาแล้วครับ เดือนพฤษภาครับผม ก็จะได้ขึ้นบ้านนะครับ ควานก็ไปขอแบ่ง สับปะรด พ่อควานอ้วนมาครับครึ่งคัน เพราะว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยครับผม น้องช้างไม่มีอะไรกินเลย <coughs> นะครับ ขอแบ่งมาครึ่งคันครับผมเก็บไว้ในร่ม ครับผม ให้น้องเขาได้กินครับ เพราะว่าไม่มีอะไรกินเลยครับ ใหญ่มากเลยนะครับ กิ่งไม้ สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ลมมาแรงๆก็กลัวมากนะครับ <laughs> กลัวจะหัก ล้มทับช้างครับผม ว่าลมแรงมากต้นไม้นี่ สั่นหมดเลยครับเมื่อคืน บ้านของน้องสมโชคก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแต่วันเข้าอยู่นะครับผม ในได้เลิกได้ยามที่จะเข้าอยู่ก็ จะมาอัปเดตให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ ทราบนะครับผม คุณแม่ก็ไปดูไปดูมาแล้วครับไปดูฤกษ์ยามมาแล้วเป็น เป็นวันที่เป็น เดือน เดือนพฤษภานะครับผมเดือนพฤษภา เดือนพฤษภาครับผม เนี่ยครับ วันนี้ไม่มีร่มครับ น้องสมโชค ไม่มีร่ม ต้นไม้ใหญ่หักหมดเลย กิ่งใหญ่นะครับเนี่ย ก็ควานตกใจครับ เมื่อวานเลยไม่ได้ถ่ายให้คุณแม่ เอฟ ซี ได้ดูครับผม ใจ ได้ยินแต่เสียงน้องสมโชคร้องครับ ควานก็วิ่งออกมาครับเห็นกิ่งไม้หัก เอ็มตรงข้างหน้าน้องสมโชคครับ ไม้ โค่นลงมาครับ ตกใจมาก <coughs> ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุครับ ช่วงพายุ ก็ฝากคุณแม่ เอฟ ซี ระมัดระวังด้วยครับผม ดูแลสุขภาพด้วยครับ <laughs> สวัสดีคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ก็ ช่วงนี้ก็พักผ่อนครับผม <laughs> พักผ่อนเพราะว่า โครงการทำบ้านให้น้องสมโชคก็ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผมต้องขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ ที่ช่วยเหลือน้องสมโชคมาตลอดครับผม ขอขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ